สอบถามหน่อยครับอาจารย์ การนั่งของเซียนบนห้างอ๋อการนั่งก็คือผมไม่มีทุนเขาบอกองค์เนี้ยล้านหนึ่งผมก็ไปบอกสักห้าคนเอาคนละสองแสนนะไปนั่งมาล้านหนึ่งแล้วก็ ห้าคนเนี้ยเวลาคนมาเช่าเนี่ยต้องบอกเขาว่าอันนี้แท้หมดโอ้โหพอคนมาเช่าเสร็จโอ้โหแม่งเซียนแม่งห้าเซียนอยู่ว่ะเฮียแม่งบอกตรงกันหมดเลยจากล้านกลายเป็นแปดล้านนังก็จะแบ่งกันไปแปดคนอันนี้เขาเรียกการนังมันเลยเกิดกลุ่มที่มันตรวจพระห้าเซียนไงห้าเซียนมันเลยนังไงเช่นตรงนี้มาปุ๊บให้คุณนังมึงล้านนะอ่ะคนละสองแสนพอนังเสร็จปั๊บมาบอกพระองค์เนี้ยผมเช่ามาห้าล้านห้าล้านเสร็จปั๊บเวลาขาใหญ่ไปซื้อพอไปถามเซียนหนึ่งโอ้เซียนหนึ่งชัดเลยพี่องค์นี้แท้เซียนสองโอ้ชัดเลยพี่สุดยอดเซียนสามแม่งสุดๆพี่องค์นี้เซียนสี่สุดยอดพี่เซียนห้าโอ้โหพี่ไอองค์นี้แม่งต้องไปยี่สิบล้านขาใหญ่บอกโอ้โหถ้าระดับห้าเซียนนี่แม่งพูดตรงกันหมดเนี่ยเอาไปสิบล้านเนี่ย อันนี้เขาเรียกการหนังนี่คือการหนังของเซียนเพราะฉะนั้นมันต้องใช้ <laughs> คือมึงได้เท่ากันแต่มึงต้องช่วยกูนะคือถ้ามึงไม่หนังกันเนี่ยแค่หนังกันสองคนเนี่ยพอไอไอคนจะเช่าปุ๊บเอาไปให้สามสี่ห้าดูสามสี่ห้าบอกเก๊พี่จบพระมึงขายไม่ออกเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าการหนังคือต้องหลายๆคนและจำพระให้ได้จำหน้าพระองค์นี้ให้ได้จะไปหลอกขายคนรวยต้องต้องจำหน้าพระให้ได้นะครับเอาไว้กระจายความเสี่ยงถูกต้องครับรวมหัวกันหลอกขาย <laughs> ใช่ใช่พี่พระสมเด็จแกแม่นแกแม่น คือจริงๆมันจริงๆมันผมว่าหลายคนรู้แต่แต่ไม่อยากจะพูดนะครับมันก็คือการหลอกชนิดหนึ่งอะหลอก หลอกขายพระถูกไหมคุณมีคุณมีเซียนระดับประเทศห้าคนแล้วคุณไปเช่าพระมาองค์นึงสมมติเซียนระดับประเทศห้าคนเนี้ยเซียนระดับประเทศเลยนะบอกเช่าพระองค์เนี้ยแปดล้านคนรวยบอกคุณจะปล่อยอะไรผมขอสักสิบห้าคนรวยบอกสิบสองได้ได้กำไรสี่ล้านคุณต้องไปแบ่งกันห้าคนเสร็จคนรวยบอกเอาเอาไปให้เซียนใหญ่หนึ่งดูแท้สองสามสี่ห้าดูแท้พอมาเจอเซียนคนที่หกเจ็ดแปดเก้าคือเป็นเซียนเกรดหกเจ็ดแปดเก้าเก๊เก๊เก๊คุณคิดว่าคนซื้อพระองค์สิบกว่าล้านอ่ะเขาจะคิดว่าพระองค์นั้นเป็นเก๊หรือแท้ก็ต้องแท้สิ เพราะเซียนเกรดหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยเขาการันตีหมดแล้วว่านี่คือพระแท้แต่เซียนหกเจ็ดแปดเก้าสิบแม่งเสือกบอกเก๊ก็ช่างเพราะมึงเป็นเซียนเกรดต่ำไอเซียนเกรดสูงก็บอกแท้คนนี้ไงเขาเรียกการลังแต่คุณไม่มองกายภาพไงทุกวันนี้พอคุณส่งมาให้ผมผมบอกเฮ้ยไม่ผมไม่รู้นะเก๊แท้นะอ๋อพี่ดูรูปขยายเนี่ยพี่เอาขยายของพี่แล้วพี่เอารูปภาพมาสามสี่สิบปีห้าสิบปีไปขยายมันเนื้อเหมือนกันเออเนื้อเหมือนอ่านี่รู้ของผมที่ผมมองผ่านทำไมเนื้อเป็นอย่างเงี้ยเขาบอกอ้าวชิบหายแล้วเขาพูดแค่นี้ส่วนใหญ่กูโดนแล้วก็คืนพระไงคืนไปได้เท่าไหร่ก็เอาผมบอกมันได้เท่าไหร่ก็เอาถูกไหมกับการที่ว่าคุณเอาอะไรก็ไม่รู้มาเก็บอ่ะแม่งกูเช่าแม่งมาห้าล้านอะไรสักสามล้านเอาวะกำขี้ดีกว่ากำตดอ่ะกับคุณบอกเฮ้ยช่างแม่งกูถืออยู่เงี้ยห้าล้านกูก็ถือไปดิไม่มีใครว่า